คุณผู้ชมหลายคนน่าจะชอบรถใช่ไหมครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปรู้จักกับรายการแข่งรถรายการหนึ่งที่น่าสนใจมากครับ และยังเป็นรายการที่ท้าทายมากด้วยนะครับ พูดถึงการแข่งรถเนี่ยเราน่าจะนึกถึงรถฟอร์มูล่าวันรถแข่งล้อเปิดที่หน้าตาไม่ค่อยเหมือนกับรถที่เราขับกันทุกวันนี้ใช่ไหมครับ ดูเข้าถึงยากราคาสูง แล้วก็นึกภาพไม่ค่อยออกว่า feeling การขับมันจะเป็นยังไงนะครับ แต่วันนี้รายการแข่งรถที่ผมจะพาทุกคนไปรู้จักเนี่ยเป็นการแข่งขันด้วยพื้นฐานของรถบ้านนี่แหละครับ หน้าตาคล้ายๆกับรถที่เราเห็นกันทุกวันนี้เลย แต่ได้ถูกปรับแต่งให้แข่งกันในสนามโดยเฉพาะครับ ในรายการที่ชื่อว่า Touring Car Endurance Series ที่แข่งกันโหดจริงนะครับ เพราะว่าต้องขับกันต่อเนื่อง 24 ชั่วโมงแบบไม่หยุด มีเพียงแค่จอดเปลี่ยนคนขับเท่านั้นครับ เหตุที่ผมต้องพามารู้จักกับรายการนี้ก็เพราะว่าปีนี้ทีมนักแข่งไทยของเรากำลังจะคว้าแชมป์โลกในรายการนี้ครับ และคลิปนี้ผมได้ลองขับรถ TCR ที่ใช้ในการแข่งขันรายการนี้ให้ทุกคนได้ดูกันด้วย แล้วตอนนี้ผมอยู่กับทีมนักแข่งไทยฝีมือดีนะครับ ที่บอกว่ากำลังจะเป็นแชมป์โลกการแข่งขัน TCR เลยนะครับ ก็สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับนะครับ
สวัสดีครับ
ก็ขออนุญาต วินนะครับเป็นตัวแทนนักแข่งนะครับ แนะนำนิดนึงครับว่าทีมไทยที่ไปแข่งรายการ TCR รอบนี้เนี่ย ชื่อทีม เราเป็นยังไง แล้วก็เรารวมตัวกันยังไงไปแข่งครับ
ก็คือรุ่นที่เราไปแข่งคือเป็นรุ่น TCR ครับแต่ว่ารายการที่เราไปแข่งชื่อรายการ
ครับ
24 Hour Series
ก็คือแข่งกันแบบ 24 ชั่วโมง
Endurance 24 ชั่วโมง
ก็คือจริงๆเราไม่หยุดเลยแหละ
ก็เป็นมาราธอน 24 ชั่วโมงใช่
คือหยุดแค่เปลี่ยนคนขับ
ใช่ครับผม
ผมเป็นรายการโหดมากรายการหนึ่งครับ
ใช่ครับ
แล้วตอนนี้คะแนนเราอยู่ที่ 1
อยู่ที่1ครับทั้งประเภททีมแล้วก็ประเภทบุคคล
นี่คือเรียกว่าเป็นระดับโลกนะ
ครับ
ฮะเรารวมตัวนักแข่งกันยังไงครับเวลาไปลงแข่งขันเนี่ย
ก็อย่างแต่ละคนนะครับก็คือจะมีทีมที่เราอยู่ในประเทศไทยเนี่ย
ฮะ
คนละทีมกันซะส่วนใหญ่คือเราเป็นคู่แข่งกันหมดในประเทศ
ฮะ
ทีนี้เนี่ย จุดประสงค์ของเจ้าของทีมเขาก็เลยแบบเฮ้ยแต่ถ้าเราออกไปแข่งนอกประเทศอะเราอยากจะให้ต่างชาติรู้จักเราในนามที่ว่าเป็นคนไทยทั้งหมด เราก็เลยเลือกนักแข่งที่ว่ามี potential ที่ว่าจะไปทำคว้าแชมป์ให้เราได้ครับ
ก็คือฝีมือดีอ่ะที่แบบ
ก็คือใช่ก็คือเลือกแต่ละคนมาอย่างเช่นบูมก็อยู่ทีมปอร์เช่แบงก์ก็อยู่ทีมเฟอร์รารี่
ฮะ ฮะ ครับ
อย่างพี่โยกับแคทก็คืออยู่ทีม YK ที่แบบก็เคียงแข่งกันอยู่
คือจริงๆแล้วนี่คือในประเทศเนี่ยเป็นคู่แข่งกันแต่ว่าในรายการนี้ในรายการ
ส่วนใหญ่
TCR เนี่ยเราอยู่ทีมเดียวกันเพื่อจะไปคว้าแชมป์โลกให้ประเทศไทยอะไรประมาณนี้
ใช่ครับ
นักแข่งในทีมเรามีกี่คนครับ
ปัจจุบันตอนนี้เราส่งรถแข่งทั้งหมด2คันนักแข่งทั้งหมดเราตอนนี้มี10คน
ฮะ อืมครับ
ใช่ครับ
นี่เหมือนกับเป็นคอนเซปต์แบบ Dream Team อะ
ใช่ประมาณนั้น
คือ <laughs> ใช่ป่ะคือเหมือนกับว่าในลีกกันเราแข่งกันนะแต่ถ้าเกิดแบบว่าเฮ้ยถ้ารายการนี้เราจะเอาแชมป์อะเราเอาแบบ
ใช่ครับ ต้องร่วมมือกัน
ฝีมือดีต้องร่วมมือกันนะครับเอามาแล้วก็ตอนนี้กำลังจะทำได้สำเร็จแล้วด้วย
กำลังจะครับ
โหน่าตื่นเต้นมากนะครับรถคันนี้มีอะไรอีกครับ
ก็คือรถคันนี้เป็นจริงๆแล้วรถคันนี้มันคือรถเซียสมาก่อนนะครับแล้วทีเนี้ยโรงงานของทางสเปนได้ซื้อไปก็คือเปลี่ยนจากเซียสเป็นคูป้า
ฮะ อืม อืม
นะครับแต่พื้นฐาน base เลยจริงๆมันคือ Volkswagen
อืม
นะครับเครื่องยนต์มันคือเครื่องยนต์ 2,000 cc เทอร์โบ
อืม
นะครับแล้วก็มันได้ถูก modify ดัดแปลงก็คือมีใส่ roll cage เข้ามานะครับแล้วก็ใส่เบาะ bucket seat ใส่อุปกรณ์ความปลอดภัยทุกอย่างแล้วได้มีการออกแบบดีไซน์ช่วงล่างใหม่
อืม
เพื่อสำหรับการแข่งขันนะครับยางที่ใช้เป็นยาง slick ที่มันไม่มีดอก นะครับเบรกก็คือได้มีการอัปเกรดให้มันเป็นเบรกรถแข่งทุกอย่างก็คือทำให้พร้อมสำหรับเป็นรถแข่ง
อืม อืม
ครับ
รถเนี่ย ที่ไปขายเป็นรถ TCR ที่เป็นรถแข่งอย่างนี้เนี่ยมีสักกี่ยี่ห้อที่ขายอย่างนี้มา
โอ้เยอะนะครับเยอะกี่ยี่ห้อ <laughs> เยอะมากนะ
เยอะมาก
เจ็ดแปดยี่ห้อ
7-8ยี่ห้อคือจริงๆก็มีเหมือนกับว่าแต่ละทีมแข่งอ่ะก็มีตัวเลือกให้เลือกแหละคืออยากจะใช้เซียสก็ได้ใช่ไหมอยากจะใช้
ใช่ คือมันมีเซียสมีออดี้ฮอนด้านะครับแล้วก็
ฮอนด้าก็ได้ฮะ
ฮุนได
ฮุนไดอะไรเงี้ยคือมีหลายยี่ห้อมากๆก็อยู่ที่ว่าใครจะเลือกใช้ยี่ห้อไหนแล้วใครมองว่ายี่ห้อไหนมี
อืม
potential ที่จะชนะอย่างเงี้ยคือมันโอเคแบบความแรงอาจจะไม่ได้แรงที่สุดแต่อาจจะอยู่ในโค้งแล้วเลี้ยวดีขับง่ายอะไรประมาณนี้ครับมันอยู่ที่ว่าคนเลือกว่าเราอยากจะ
อืม อ่า
balance มันยังไง
อืมแต่นี้ก็มันเป็น strategy ของแต่ละทีมเหมือนกันนี่ถ้าเกิดแบบมองเป็นถ้าเกิดใครเคยดูฟอร์มูล่าวันก็น่าจะคล้ายๆกันก็คือรถมันก็จะมีทีมที่แบบว่าทางตรงเร็วกว่าแต่ในโค้งสู้เขาไม่ได้อะไรประมาณนี้อ่ะ
ใช่ ใช่
ทีนี้รถคันที่เราไปแข่ง TCR จริงๆที่ต่างประเทศอ่ะ เรามีอยู่ที่ไทยด้วยคันหนึ่งใช่ป่ะ
ใช่ค่ะเหมือนเป๊ะๆเลยค่ะแบบนี้เลย
คือ เรามีคันหนึ่งไว้ที่นี่
ใช่ค่ะเอา
นี่ น้องแคทที่เป็นนักแข่งผู้หญิงคนเดียวในทีม BBR
ใช่
น้องแคทแข่งกับทีม BBR นี้มานานแค่ไหนละ
จริงๆแคทแข่งรถมาค่ะประมาณ8ปีได้แล้วค่ะใช่แล้วก็มาอยู่กับทีม
อืม
BBR จริงๆปีนี้เป็นปีแรกที่มีโอกาสได้ไปแข่งต่างประเทศกับทีม BBR
อืม
ใช่
แล้วก็มีโอกาสที่จะได้คว้าแชมป์เลยนะครับเดี๋ยวให้น้องแคทพาดูรถคันนี้ที่บอกว่าเป็นแบบเดียวกันเป๊ะๆเลยกับที่เราไปลงแข่งอันนี้เป็นรถรุ่นอะไรยี่ห้ออะไรมายังไงฮะ
ใช่ ใช่ค่ะ เป็นรถคูป้าค่ะจะเรียกว่าเป็นคูป้า TCR ก็ได้ค่ะจะเป็นรถที่ทำมาเพื่อแข่งในรุ่นนี้เลยก็คือรุ่น
อืม
TCR
อืมคูปราที่ว่าเนี่ยถ้าเกิดใครรู้จักแบรนด์ของฝั่งยุโรปอ่ะก็คือเซียสนั่นแหละ
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วเขาก็จะมีชื่อแบรนด์คูปราเรซิ่งของเขานะครับ
ก็ ใช่ใช่เหมือนเมื่อก่อนจริงๆจะเป็นเซียสแล้วก็พัฒนามาเปลี่ยนชื่อมาเป็นคูป้า
อืม อ่า
ใช่
คันนี้เป็นยังไงครับ
คันนี้ก็จริงๆจะเป็นเครื่อง 2,000 เทอร์โบค่ะค่ะน้ำหนักตัวรถน่าจะอยู่ที่ประมาณตัน2ใช่
1.2 ตัน ซึ่งถือว่าเบากว่ารถ
1.2 ตัน
standard
ใช่ค่ะ
เยอะมาก
เบากว่าเยอะมากแล้วก็ตัว
ฮะ
part ด้านข้างอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นคาร์บอน
นี่เป็นคาร์บอนไฟเบอร์หมดเลย
ใช่
ฮะเนี่ย พวกนี้เป็นคาร์บอนไฟเบอร์เพื่อลดน้ำหนักของตัวรถลงมานะครับพวกฝากระโปรงตรงนี้ก็คาร์บอนไฟเบอร์
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็ตัว
ฮะ
roll bar อะไรพวกเนี้ยค่ะก็จะถูกทำมาจากโรงงานที่ต่างประเทศเลยคือเป็นรถที่ทำมา complete เพื่อแข่งเลย
คือจริงๆแล้วอ่ะรถที่เห็นเหมือนกับว่าเฮ้ยเป็นรถแข่งเหมือนกับรถแต่งซิ่งอะไรอย่างนี้เนี่ย
ค่ะ
เราไม่ได้เอามาแต่งเองเลยใช่ปะ
ใช่คันนี้นะคะไม่ได้เอามาแต่งเองเลย
ฮะ แปลว่าที่คูปราขายที่เซียสขายที่เราซื้อมาจากโรงงานเขาเนี่ยหน้าตาก็จะมาชุด part อะไรต่างๆพวกข้างในที่เป็น roll bar พวงมาลัยอะไรอย่างนี้เนี่ยเป็นแบบนี้เลย
แบบนี้เลย
เราไม่ได้ถอดอะไรออกไม่ได้ใส่อะไรเพิ่มเข้าไป
ใช่ค่ะใช่ค่ะเป็นสเปคมาจากโรงงานเลย
เราซื้อรถแข่งอย่างเงี้ยเพื่อมากับทีมแข่งรถแข่งแบบเนี้ยหน้าตาอย่างเงี้ยราคาประมาณเท่าไหร่ครับ
ถ้าเป็นซื้อจากโรงงานเลยน่าจะอยู่ที่ประมาณ5-6 ล้านค่ะ
บาทไทย
บาทไทย
ซึ่ง5-6 ล้านบาทไทยเนี่ยไม่รวมเกี่ยวกับเรื่องภาษีนำเข้าเพราะว่ารถคันนี้ลงถนน
ใช่ค่ะ ไม่ได้
สาธารณะประเทศไทยไม่ได้
ใช่ค่ะ
นะครับแปลว่าจริงๆแล้วถ้าเกิด เป็นรถราคาเท่านี้เนี่ยเข้ามาแบบที่ต้องเสียภาษีที่จะวิ่งบนถนนเนี่ยก็น่าจะไปจบที่ราคาประมาณซูเปอร์คาร์บ้านเรานะครับซึ่งถือว่าเป็นราคาไม่ถูก
ค่ะใช่
เดี๋ยวจะให้น้องแคทพาดูข้างในด้วยที่น่าสนใจมากว่าเวลาที่เราเข้าไปขับอะ
ได้
หน้าตาของแบบที่นั่งเป็นยังไงพวงมาลัยเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวพาไปดู
เป็นยังไงใช่ไหมคะ โอเค ได้
อ่ะเราเข้ามาอยู่ข้างในแล้วต้องเล่าให้ฟังอย่างนี้ว่าตอนที่เราแข่งจริงๆคันนี้เนี่ยจะไม่มีเบาะ
ใช่ค่ะใช่ขับไปคนเดียว
คือจะเป็นแบบ แค่นี้เลยนะครับไม่มีเบาะตัวนี้นะอันนี้คือเรา
ใช่ค่ะ <laughs> อันนี้ให้ไปด้วยกันก่อน
เพื่อให้ไปด้วยกันได้นะครับ
ค่ะ
มันแตกต่างจากรถบ้านทั่วไปเยอะเหมือนกันเนอะ
เยอะมากค่ะทุกอย่างเลยดีกว่าอย่างแรกคืออันนี้พวงมาลัย
ฮะ
ใช่ค่ะแต่ว่าตัวพวงมาลัยเนี่ยมันก็จะมีปุ่มที่มีหลายฟังก์ชันให้เราสามารถเลือกใช้ได้แต่ว่าอาจจะไม่ได้เยอะถึงขั้นแบบ F1 ที่เขาแบบเลือกกันเยอะขนาดนั้นอันนี้เราก็จะมีหลักๆมีพวกไฟแล้วก็ ที่ปัดน้ำฝนกินทานน้ำตัวสวิตช์เปิดไฟแล้วก็ตัวเปลี่
หน้าจอนี้
ยนหน้าจออันนี้ใช่ค่ะ แล้วก็จะมีแบบฟังก์ชันเกี่ยวกับรถก็คือเป็นแบบ diff หนึ่ง diff สอง diff สามก็สามารถเปลี่ยนได้ตรงนี้เลยเหมือนกัน
มีวิทยุเนาะใช่ไหมฮะ
ว ใช่ค่ะมีวิทยุด้วยวอลคุยกับในพิทก็ได้
เมื่อกี้บอกว่ามีฟังก์ชันกินน้ำ
ใช่ กินน้ำค่ะ
กดปุ่มนี้เพื่อกินน้ำมันคือยังไงครับยังไง
ใช่ ก็คือจริงๆแล้วใส่หมวกกันน็อกอะค่ะเราจะมีสายต่อจากที่รถมาที่หมวกกันน็อกแล้วก็ถ้ากดอะค่ะน้ำมันก็จะไหลเข้ามา
อืม อืม อ่าฮะ
ตอนที่แข่ง24ชั่วโมงอะค่ะเขาเวลาเปลี่ยนตัวเขาก็จะเปลี่ยนกระป๋องน้ำให้เราด้วย
อืม
ใช่เพื่อแบบให้ทานน้ำได้คือแข่งขับ24ชั่วโมงอะค่ะขับ stint หนึ่งมันประมาณแบบชั่วโมงครึ่ง บางคนอาจจะลากไปถึงเกือบ2 ชั่วโมงอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มันจะต้องกินน้ำเพราะว่าขับมันเหนื่อยมากๆไม่มีค่ะ
รถไม่มีแอร์นะครับ คืออย่างเดียวที่มีให้ก็คือจะเป็นท่อพัดลมท่อลมตรงนี้เนาะ
ใช่ ซึ่งเป็นลมร้อนด้วย
เป็นลมร้อนมาจากข้างนอก
ซึ่ง ใช่ค่ะซึ่งแบบมันจะร้อนมากคือมันก็ไม่ได้เย็นอะแค่เหมือนแบบมีลมออกมาเฉยๆแต่ว่ามันก็ร้อนอยู่ดีแต่ว่าน้ำอะค่ะจะช่วยได้เยอะ
ฮะ อืม อืม อืมฮะ
ใช่แต่ว่าน้ำที่กินก็อาจจะเป็นน้ำร้อนนิดนึงเพราะว่าแป๊บหนึ่งมันก็ร้อนแล้ว
<laughs> แต่ก็ดีกว่าไม่มี
ใช่ค่ะ
นะครับที่บอกว่าแข่งรายการ 24 ชั่วโมงนี้เนี่ยก็คือหมายความว่าตัวรถอะวิ่ง 24 ชั่วโมงแต่ว่าในทีมเรามีนักขับหลายคนถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
stint หนึ่งเมื่อกี้ที่บอกก็คือประมาณชั่วโมงครึ่ง
ใช่ค่ะจริงๆใช่ค่ะประมาณชั่วโมงครึ่งแล้วก็เปลี่ยนตัวนักแข่งในทีมจะมีประมาณ5คนค่ะ
แล้วก็กลับมาเปลี่ยนตัวแล้วฮะ ฮะ อืมฮะเพื่อที่จะทำให้ขับได้ครบ
อืม
24 ชั่วโมง
ใช่ค่ะ
ซึ่งก็ต้องใช้ฝีมือทั้งนักขับ คือความอึดด้วยนะครับเวลาก็ต้องทำได้ดีอยู่ตลอดแล้วก็รถก็ต้องโคตรอึด
รถเขาต้องโคตรโคตรอึดเลยค่ะ <laughs> มากๆทุกครั้งนะคะจะแบบ
ฮะ
เป็นกังวลที่สุดก็คือแบบด้วยตัวรถอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่แต่ว่าทางทีมเขาเลือกรถคันนี้มาคัดว่าก็ตอบโจทย์มากๆใช่
อืม ฮะ อืมคือรถเร็วอย่างเดียวไม่ได้เนอะ
ใช่ต้องอึด
มันต้องแบบว่าต้องวิ่งให้ครบ24ชั่วโมงให้ได้ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
ถัดมาตรงนี้มีอะไรบ้าง
อ่ะตรงนี้จะเป็นสวิตช์ตัดไฟค่ะก็คือถ้าสมมติว่าเราปิดปุ๊บทุกอย่างก็จะดับหมดเลย
ฮะ อืม
เป็นสวิตช์ตัดไฟค่ะแล้วก็อันนี้จะเป็นไฟสูง
อืม
ค่ะอันนี้จะเป็นไฟเลี้ยว
ฮะ
ค่ะส่วนอันนี้จะเป็นตัว เบรก balance
อืม
ค่ะ
เบรก balance เนี่ยเราจะไม่ค่อยได้เห็นในรถบ้านทั่วไปนะครับอันนี้ถ้าเกิดผมขยายความก็คือมันเป็นตัวที่จะปรับว่าน้ำหนักเบรกที่เวลาเรากระทืบเบรกลงไปทีนึงเนี่ย กระจายไปที่เบรกคู่หน้ากับคู่หลังด้วยสัดส่วนเท่าไหร่
ใช่ ใช่ค่ะใช่
ซึ่งจำเป็นสำหรับรถแข่งนะครับอืม
จำเป็นค่ะแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเราก็จะปรับไว้เลยแล้วก็จะไม่ค่อยได้เล่นตรงนี้เท่าไหร่ถ้าสภาพอากาศถนนไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปมาก
อืม อืมอย่างเช่นแบบขับไปอาจจะฝนตก
ฝนตกใช่ใช่ใช่ค่ะ
ขึ้นมานะครับหรือว่า กลางวันกลางคืนก็มีผลเหมือนกันนะครับอันนี้
น่ะ ใช่ใช่
หลายคนน่าจะเดาได้อยู่แล้ว
อันนี้ อ่าใช่ค่ะ อันนี้เป็นเบรกมือ
<laughs> เป็นเบรกมือนะครับที่เวลาเราใช้นี่คือยังไงครับ
ใช่ค่ะ เออจริงๆอย่างนี้เลย แต่ว่าด้วย circuit อะค่ะจะไม่ค่อยใช้เบรกมือเท่าไหร่
อืม
คือน้อย
อืม
คืออย่างแคทอะค่ะแคทไม่เคยใช้เบรกมือเลย เพราะว่าเราขับใน
อืม
circuit
อืมอืม
ใช่ แต่ว่าก็จะใช้แบบนี้ค่ะ
พวกรถแข่งเนี่ยทำไมต้องมีไอ้เสาเหล็กเนี่ยล้อมตัวเราอยู่ฮะ
จริงๆมันคือเพื่อความปลอดภัยเลยค่ะ
อืม
อันนี้เล่าให้ฟังนะคะแคทอะเคยประสบอุบัติเหตุที่นี่ที่สนามพีระค่ะเหมือนแบบรถคว่ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จริงๆตัวที่ช่วยอะคือ
อืม
roll bar เลยค่ะเพราะว่าเวลารถมันเกิดอุบัติเหตุอะไรอย่างเงี้ยตัวข้างนอกอะค่ะมันจะยุบแบบง่ายมากๆแต่ว่าตัว
อืม อืม
roll bar ค่ะจะเป็นตัวที่ช่วยเพิ่มความแข็งแรงของรถให้กับเรา ใช่แต่ว่า
อืม
roll bar ของคันนี้ค่ะก็คือจะเป็น roll bar ที่ทำมาจากโรงงานต่างประเทศเลยจะไม่ได้แบบเป็นเหมือนแบบ roll bar ที่ทำเองในไทยอะไรแบบ
อืม
ร้อยน็อตเพื่อความสวยงามอะไรอย่างนี้เฉยๆค่ะแต่อันเนี้ยคือแบบเพื่อความแข็งแรงเพื่อความปลอดภัยเลย
ฮะ คือแปลว่า จุดที่เขายึดเนี่ยเป็นจุดที่แบบว่าตรงกับโครงสร้างของรถก็คือหมายความว่า
ใช่ใช่ค่ะ
Roll bar จริงดันขยายความนิดนึงนะครับว่าเราเรียกสั้นๆกันว่า roll bar จริงมันคือ anti roll bar ก็คือมันคือนอกจากที่ป้องกันให้รถเนี่ยคว่ำได้ยากแล้วเวลาคว่ำเนี่ยมันหลังคามันไม่ยุบมาโดนหัวเราไม่อะไรด้วยนะครับงั้นจำเป็นมากสำหรับรถแข่ง
อืม อ่า ใช่ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วจำเป็นมากและก็ต้องถูกต้องแบบปลอดภัยด้วยเพื่อตัวเราเอง
ไม่ใช่มาแบบสวยๆอย่างเดียว
ใช่ใช่ใช่
รถแข่งในรายการของ TCR ทั้งหมดจริงๆ มีอยู่หลายรายการที่แข่งกันนะครับ โดยที่รถเนี่ยจะต้องเป็นมาตรฐานเดียวกันทั้งหมดเลยครับ รับรองโดย FIA หรือว่าสหพันธ์รถยนต์นานาชาติ ผู้จัดแข่งฟอร์มูล่าวันนั่นแหละครับ คือจะต้องเป็นรถเก๋ง 4 หรือว่า 5 ประตูนะครับ เครื่องยนต์เทอร์โบขนาดไม่เกิน 2 ลิตร ความแรง 350 แรงม้า ขับเคลื่อนล้อหน้าเท่านั้นนะครับ และต้องมีน้ำหนักไม่น้อยกว่า 1,250 กิโลกรัม รวมน้ำหนักของนักแข่งแล้ว ไม่มีระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ครับ แปลว่าไม่มีเบรก ABS ไม่มีระบบกันถลายใดๆทั้งนั้นนะครับ แล้วก็มีการกำหนดสเปคยิบย่อยอีกหลากหลายอย่าง อย่างเช่นความสูงของพื้นรถ การกระจายน้ำหนัก หรือว่าชิ้นส่วนบางอย่างครับ แต่ผู้ผลิตรถเองเนี่ยก็มีหลายยี่ห้อใช่ไหมครับ ที่แน่นอนว่าจะต้องมีความได้เปรียบเสียเปรียบกัน ก็เลยมีคณะกรรมการมาทำสิ่งที่เรียกว่า BOP หรือว่า Balance of Performance ครับ คันไหนแรงเกิน แอโร่ดีเกินหน้าเกินตา ก็อาจจะโดนถ่วงน้ำหนักเพิ่มนะครับ หรืออาจจะโดนยกสูงขึ้นเล็กน้อยเพื่อให้เกิดความแฟร์แล้วก็ไปวัดกันที่ฝีมือนักแข่งล้วนๆนั่นเองครับ นี่ถ้าเกิดเรามาดูด้านหลังของรถเนี่ยเราจะเห็นว่า อุปกรณ์แทบจะทุกอย่างเลยเนี่ยมันสามารถปรับได้หมดเลย คือปรับระดับขึ้นลงหรือว่าแม้กระทั่งความสูงของตัวรถค่าความแข็งของสปริงอะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
การที่ทีมแข่งทีมหนึ่งเนี่ยจะชนะการแข่งขันได้เนี่ยนักแข่งเก่งอย่างเดียวไม่ได้นะครับเดี๋ยวผมคุยกับพี่โยพี่โยเนี่ยคือทีม YK Motorsport นะครับจริงๆน้องแคทเมื่อกี้ที่เราคุยกันไปเนี่ยก็คือ
ใช่ครับ
YK Motorsport เหมือนกันนะครับ มีหน้าที่ดูแลรถแข่ง อยากคุยกับพี่โยเรื่องว่าก่อนที่เราจะเอารถลงไปแข่งเนี่ยเราเตรียมรถยังไงบ้างครับ
ก็จริงๆรถก่อนรถแข่งจะลงไปวิ่งเนี่ยเราก็จะมีการ
ฮะ
setting
ฮะ
การ setting ของแต่ละสนามหรือนักแข่งแต่ละคนเนี่ยก็จะไม่เหมือนกัน
อืม ฮะ
ใช่อันนี้ก็จะเป็นหน้าที่ของ engineer ที่จะสั่งงานให้
ครับ
mechanic
อืม
เตรียมรถว่าเราจะปรับ setting เป็นแบบไหนบ้างซึ่ง setting ในรถหลักๆก็จะมีเรื่อง
ครับ
ride height ก่อน
ฮะ
แล้วเรื่อง corner weight ก็คือเรื่องน้ำหนักที่ลงแต่ละล้อ
ครับ
แล้วก็เรื่องแรงดันเบรกอะไรต่างๆครับหางหลัง
ฮะ
camber toe
เมื่อกี้พี่โยเอาใบนี้ให้ผมดูคร่าวๆเป็น Service Plan นะครับจริงๆแล้วนี่แทบจะเกือบทุกค่าละที่เราจะต้องปรับกับรถคันนี้
ครับ ใช่ ใช่ครับ
ในแต่ละวันที่ลงไปแข่งวันซ้อมวันอะไรก็คือต้องมีค่าของตัวเองเหมือนกัน
ใช่ครับแล้วเราก็มันจะ reference เราได้ว่า
ฮะ
รถแข่งคันนี้เราวิ่งด้วย setting เนี้ยแล้วเวลาต่อรอบเป็นยังไงแล้ว balance ของรถเป็นยังไงแล้วหลังจากเนี้ยเราจะต้องปรับไปในทางไหน
อืม ฮะ ครับ
อันเนี้ยก็คือจะสามารถช่วยในนักแข่งในการเซตรถได้ด้วยแล้วก็จะสามารถช่วยเตือน mechanic กับ engineer ได้ว่า
อืม
เราได้ทำเรามีทำอะไรผิดพลาดไปไหมหรือเรายังทำเหมือนเดิมแล้วผลลัพธ์มันเป็นยังไงอะไรเงี้ย
อืม อืมครับพี่โยเนี่ยนอกจากที่จะเป็นนักแข่งทีมเองด้วยเนี่ยก็ YK Motorsport จริงๆแล้วดูแลรถแข่ง ที่แบบว่าไม่ว่าจะเป็นรถแข่งทีมไหนก็ตามนะครับ มีหน้าที่ดูแลเรื่องนี้ให้ด้วย
ใช่ครับก็คือเราจะเป็นทีมแข่งที่เราจะมี
ฮะ
engineer
ครับ
เราสามารถ analyze ได้ว่ารถควรจะต้อง setting แบบไหน หรือต้องทำรถไปในแนวทางไหน
อืม
สำหรับในการแข่ง sprint หรือ endurance
ครับ
อะไรแบบเนี้ยฮะมันก็ต้องมีการใช้ setting ที่ไม่เหมือนกัน นักแข่งแต่ละคนอย่างเงี้ยก็จะมีcharacter
อืม
การขับที่ไม่เหมือนกัน
ฮะ
ใช่ อันเนี้ยมันก็จะต้องใช้การปรับ setting รถช่วยเพื่อให้คนขับรู้สึกมั่นใจแล้วสามารถไปได้เต็ม ก็จะสามารถสร้าง
อืม
lap time ได้ดีขึ้น
อืมครับ
ใช่ครับ
นี่เป็นข้อได้เปรียบข้อหนึ่งเหมือนกันเนอะที่แบบว่านักแข่งเองแล้วก็เป็น engineer ที่รู้เรื่องต่างๆเหล่านี้เองด้วย
คือจริงๆ
ฮะ
ตอนที่โยทำงานมาคือโยเริ่มจากเราขับเองแล้วเราชอบในเรื่องพวกนี้ด้วย
ครับ ฮะ
พอเราจ้าง engineer จากต่างประเทศมา เราเรียนรู้วิธีการทำงานของเขาอะไรเงี้ยซึ่งจุดหนึ่งของ engineer เขาจะดู Data ก็คือจะดูค่าต่างๆ
ฮะ
ที่ นักแข่งลงไปขับ แล้วก็ต้องบอกว่าตรงจุดนี้ต้องเบรกอีกนะอะไรเงี้ยแต่เขาไม่สามารถบอกได้ว่าทำยังไงเขารู้แต่ว่า
อืม
ปลายทางอ่ะเป็นแบบเนี้ยแต่ระหว่าง
รู้แต่ว่าตรงนี้ต้องแก้อะแต่ไม่รู้แก้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ่า ใช่แต่คือเราก็จะได้เปรียบตรงที่ว่าเราขับด้วยเราก็จะสามารถสื่อสาร
ฮะ อืม
ก็คือเหมือนเราพูดภาษาเดียวกับนักแข่งได้มากกว่า engineer พูดอีกนิดนึงอันเนี้ยก็จะเป็นข้อได้เปรียบที่ทางโย
อืมฮะ อันนี้อาจจะเป็นข้อหนึ่งที่ทำให้ทีมเราประสบความสำเร็จด้วยครับ
ใช่ครับ
Feeling ของรถแข่ง TCR ในสนามนี่ยอดเยี่ยมมากเลยนะครับ แล้วก็ขับง่ายกว่าที่ผมคิดไว้พอสมควรเลย เพราะนี่คือรถที่นักแข่งต้องใช้ในการหวดต่อเนื่อง 24 ชั่วโมงครับ มันเลยต้องออกแบบมาให้ขับได้ง่าย แล้วก็ไม่เหนื่อยล้าง่ายๆด้วยนะครับ เกียร์ก็เปลี่ยนด้วย paddle shift ครับ ไม่มีคลัตช์ให้เหยียบนะครับ ช่วงล่างโคตรหนึบครับ เกาะมาก กอดโค้งมากๆนะครับ ยาง semi-slick ที่เราขับวันนี้เนี่ยยิ่งทำให้เราเบรกได้ late มากขึ้น เข้าโค้งที่ความเร็วมากกว่าที่เราอาจจะรู้สึกว่ามันไม่น่าจะไหวแล้ว ยิ่ง push ไปก็ยิ่งสนุกครับ อีกอย่างคือมันเป็นรถขับเคลื่อนล้อหน้านะครับ แต่ว่าเราต้องเรียนรู้ที่จะขับให้มัน oversteer นิดๆได้ด้วย อันนี้เป็นอีกหนึ่งเทคนิคที่นักแข่งรถ TCR จะต้องแม่นมากๆครับ ทั้งการเซ็ตรถ น้ำหนักเบรกและความคุ้นเคยครับ ดังนั้นถึงแม้ว่ามันจะเป็นรถที่ขับง่าย แต่ว่าขับให้เร็วเนี่ยไม่ง่ายนะครับ คุณผู้ชมครับอันนี้ก็คือรถแข่ง TCR นะครับแล้วก็ความภาคภูมิใจครับของทีมไทยนะครับที่ปีนี้เนี่ยใกล้เคียงกับคำว่าแชมป์โลกนะครับกับการแข่งขัน 24 Hour Series นะครับคุณผู้ชมที่สนใจเนี่ยสามารถติดตามการแข่งขันนี้ได้นะครับเหลืออีกแค่ 2 สนามเท่านั้นสำหรับฤดูกาลนี้นะครับตอนนี้คะแนนนำค่อนข้างขาดแล้วนะครับไปติดตามกันได้ที่ Facebook Page ที่ชื่อว่า 24 Hour Series นั่นเองนะครับส่งกำลังใจไปเชียร์ทีมไทยให้ได้แชมป์โลกกันครับผมอู spin9 ครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ